สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านวันนี้วันที่สิบห้า วันที่สิบห้า มกราคมสองห้าหกห้านะคะ หลายๆท่านเลยนะคะก็โอดโอย เพราะว่าเลขอั้นเยอะมากค่ะโอ้ยสาวดำ อ่าเห็นเขาส่ง เอฟ ซี ส่งมาให้ในไลน์นะคะเลขนั้นก็อั้นเลขนี้ก็อั้น ค่ะ คือตามความรู้สึกของสาวดำนะคะว่า คือคือคือเขาอั้นใช่ไหม อั้นเยอะมากอั้นประมาณห้าสิบหกสิบตัวจ้ะ ทีนี้แล้วก็บังเอิญเลขที่ออกก็ไปออกตัวที่อั้นนั่นแหละ ทุกงวดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ไหมสาวดำสงสัยอะเนาะเขาก็ต้องธรรมดาแหละเราก็อยากได้เงินเขาเขาก็อยากได้เงินเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อ่ามีใครบ้างที่คิดเหมือนสาวดำไหมว่า ลอตเตอรี่ นะคะทางรัฐบาลก็ประกาศเปล่าเปล่าเลยนะคะว่าแปดสิบ ประกาศได้ค่ะ แต่แล้วใครล่ะคะที่มาควบคุมการขาย <laughs> นะคะสาวดำลองไปถามดูค่ะ เมื่อเช้านี้ แต่ก่อนซื้อ ใบละแปดสิบไม่มีแล้วมีแต่ใบละร้อยยี่สิบร้อยสิบบาทใบเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าห้าใบก็ บางที่ก็ขายพันหนึ่งบางที่ก็ขายแปดร้อยบางที่ก็แปดร้อยห้าสิบ สาวดำก็เลยอยากจะคุยกับ เอฟ ซี ของสาวดำว่า คือคือคุยในลักษณะปรึกษา ว่า มันคืออะไรล่ะ นะคะ อ่านี่พูดกันตรงๆอ่ะเนาะสาวดำก็อ้อมค้อมไม่เป็นถ้าซื้อใต้ดินซื้อน้อย ก็ไม่ถูก ซื้อเยอะก็ไม่ถูกจะถูกได้ยังไงล่ะคะเพราะว่า พอขนาดซื้อไว้แล้วซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนเลขจะออก ซื้อไว้ตั้งห้าหกเจ็ดวันแปดวันพอวันเลขจะออกเขาก็เอาบินมาคืนเอาโพยมาคืนหรือโทรมาคืน มันคืออะไรล่ะคะท่านผู้ชม เนาะ อืมไอ้ที่สาวดำพูดนี่ก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะ อ่าญาติพี่น้องลูกหลานเหลนหล่อนก็ซื้อกันทั้งนั้นแหละค่ะนี่ก็พูดกันตรงไปตรงมาไม่ว่าลอตเตอรี่ก็ซื้อกันทุกคนค่ะ ซื้อไม่มีใครที่จะไม่ซื้อลอตเตอรี่นะคะใบหนึ่งสองใบก็ซื้อแต่มันหาไม่มีแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ใบละแปดสิบบาท แต่ก่อนนั้นใบถ้าซื้อใบเดียวเขาเขาเขามีเป็นใบใช่ไหมล่ะถ้าไอ้พวกที่อย่างละใบนี่ก็คือใบละแปดสิบบาท ตอนนี้เป็นใบละร้อยและไอ้ที่ขายใบละร้อยเมื่อก่อนนั้นก็กลายเป็นร้อยสิบบาทบางเลขร้อยยี่สิบบาท อันนี้สาวดำก็ไปถามเองไปหาดูเองไปไปถามตรงนั้นตรงนี้บ้างที่ชัยภูมิมั่งโคราชมั่งขอนแก่นมั่ง อ่าบัวใหญ่ศรีดาเมืองพล มัญจาคีรีอ่าชนบทคือสาวดำจะพอวันไหนนั่นบ้างสาวดำก็ขับรถไปมันไม่ไกลค่ะนะคะมันไม่ไกลสาวดำก็ไปถามดูว่ามัน จะได้มีมี <coughs> ขอโทษค่ะจะได้มีเรื่องราวที่ <coughs> ขอโทษจ้ะที่มาคุยให้ เอฟ ซี ฟังไงคะว่าทางบ้านท่านทางอำเภอท่านจังหวัดท่านภาคของท่านอยู่เนี่ยเหนือใต้กลางอีสานเนี่ยเป็นเหมือนกันไหม นะคะแล้วเลขเนี่ยนะคะที่เลขไม่ว่าจะเป็นเลข พ่อปู่แม่ย่าหรือช่องไหน ทุกช่องนะคะที่ให้ไปน่ะนะคะมันก็ไปตรงกับไอ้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 ที่ไอ้หวยที่ช่องนี่ทุกช่องนะคะให้ให้ตั้งแต่ว่าวันหวยออกวันที่สองที่สามมันก็ก็ให้กันทั้งนั้น แต่พอใกล้วันจะออกมันก็ปิดมันก็อั้น <laughs> บางเลขซื้อไม่ได้เลยค่ะบางเลขซื้อซื้อเราซื้อในเว็บซื้อได้ค่ะแต่เหลือสิบบาทอย่างเงี้ย อ่าเหลือสิบบาทเหลือยี่สิบห้าบาทเหลือสามสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ นะคะสาวดำก็เลยว่าโอ้ยอีพออีแมงก็ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเนาะ ทำไมบ้านเมืองมัน มันเป็นแบบนี้ล่ะคะสาวดำก็เลย เอ่อมาคุยกับ เอฟ ซี ของสาวดำค่ะ นะคะว่าท่านคิดยังไงบ้างค่ะคอมเมนต์มาบอกอ่าสาวดำด้วยนะคะสาวดำนี่งงแล้วก็มืดแปดด้านเลย นะคะอ่าสมมุติว่าอ่าบีบให้ทาง บีบให้พวกเราเนี่ยใช้คำว่าพวกเราไม่ผิดนะ ก็ใช้คำว่าพวกเรานี่แหละมันค่อยรวมดีเนาะใช้ว่าพวกเราหรือทุกคนที่ชอบซื้อนี่แหละค่ะ อ่าอ่าซื้อตัวไหนก็อั้นตัวไหนก็ปิดตัวไหนก็อั้นตัวไหนก็ปิดอ้าวเราก็ต้องหันเหไปซื้อลอตเตอรี่พอไปซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ขึ้น อ่า อ่าสมมุติว่าซื้อใบหนึ่งสองมันถูกสองตัวท้ายอ่าได้ไปแลกได้ละพันเก้าร้อยบาท ร้อยหนึ่งนะ หรือว่าร้อยสิบบาทที่เราซื้อน่ะพอได้ได้ได้พัน แลกแล้วได้พันเก้าร้อยบาท หรือ ได้พันสี่สิบบาทได้พันเก้าร้อยสี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะถูกง่ายๆเนาะสาวดำก็โอ้ สาวดำก็เลยว่าโอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนี้ ถ้าจะบีบ ให้ อ่าคนที่ชอบซื้อชอบเสี่ยงโชคพวกเราเนี่ยที่ชอบซื้อกันทุกคนล่ะค่ะแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยทำไมถึงควบคุมราคาลอตเตอรี่ไม่ได้ล่ะคะทำไมไม่ให้เหลืออยู่เอ่อห้าใบก็ห้าร้อย หรือห้าใบห้าร้อยห้าสิบมันก็ยังพอว่าแต่ตอนนี้มันกระโดดขึ้นไปถึงแปดร้อยถึงพันหนึ่งค่ะ มีทุกที่เลยค่ะ อ่าเราซื้อมาก็ไม่ถูกอย่างเงี้ยแล้วคืออะไรล่ะคะ เราจะหันไปทางไหนดีล่ะมนุษย์มนาพวกเราทุกคนเนี่ยเนาะโอ้ยสงสาร นะคะสงสาร เอฟ ซี สงสารทุกคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเราไม่ชอบเสี่ยงถ้าเราไม่ชอบเสี่ยงแล้วเราจะไปทำมาหากินอะไรล่ะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หากินสะดวกสบายง่ายเหมือนแต่ก่อนนะคะตรงนั้นก็ปิดตรงนี้ก็ปิดหนึ่งโรงงานปิดมั่งตรงหางานทำไม่ได้เอาไปทำงานก็โรคโควิด จะอยู่บ้านก็จะอยู่อยู่ก็จะหวังว่าเออซื้อทุกวันที่สิบหก ทุกวันที่หนึ่งพอได้อ่าได้ไอ้หมุนหมุนเงินพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินพอได้หมุนเลี้ยงชีวิตครอบครัวไปไปแต่ละงวดงวดที่วันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกอย่างเงี้ยแล้วโอกาสแทบจะไม่มีเลยค่ะ โอกาสที่จะถูกเนี่ยแทบจะไม่มีเลยพอโดนบีบทุกด้าน อ่าพอซื้อเยอะพอถูกก็โดนโกง อ่า นะคะแล้วกว่าจะถูกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าถูกง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ซื้ออย่างระมัดระวังซื้อเอาเฉพาะตัวที่ชอบค่ะ เราชอบตัวไหนเราซื้อตัวนั้นค่ะ นะคะเราชอบตัวไหนเราซื้อตัวนั้นถ้าบุญภาวาสนาเรามี ซื้อตัวเดียวก็ถูก นะคะซื้อแค่สามตัวเอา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 ลุ้มมารวยให้สักห้าตัวสักไป อ่า เนาะ ที่สาวดำพูดที่สาวดำก็อัดอั้นตันใจเป็นห่วงนะคะเป็นห่วง เอฟ ซี ค่ะ เป็นห่วง เอฟ ซี มากเพราะว่าเพราะสาวดำเป็นคนอ่าทำทำเป็นช่อง YouTube เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขโชคลาภเนี่ยนะคะ ก็แต่ละทิศแต่ละที่ก็ลงก็มีเยอะมากตัวเลข ยิ่งดูมันก็ยิ่งตาลายยิ่งดูมันก็ยิ่งมีความอยากมีความโลภ อ่าตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีตัวนั้นก็ น่าจะออกตัวนี้ก็น่าจะออกนั่นแหละมันทำให้จิตใจเรา อ่า อ่าไขว้เขวเพราะฉะนั้น ดูได้ค่ะ แต่อย่าไปชอบหลายตัวค่ะชอบเลขพ่อปู่ศรีสุโธก็ซื้อเฉพาะเลขพ่อปู่ศรีสุโธเลยค่ะ อ่า ศูนย์แปดเจ็ด กับศูนย์หก หกกับเก้าตัวเดียวกันสาวดำก็บอกเสมอนะคะก็ซื้อแค่นี้แหละ อ่าถ้าใครชอบเลขของ อ่าน้องเพ้นก็ซื้อเลขน้องเพ้น ใครชอบเลขของปู่เกี้ยงก็ซื้อของปู่เกี้ยง ใครชอบเลขที่สาวดำฝันก็ซื้อของสาวดำ ฝันซื้อถ้าใครชอบเลขของเทพที่มาเขียนให้ก็ซื้อของเทพ นะคะถ้าใครชอบเลขของ อ่าปู่พญาภูริศาสตร์ก็ซื้อของท่านแค่นี้ค่ะ เนี่ยมันมีแค่นี้ค่ะเลขน่ะ นะคะมีช่องสาวดำเนี่ยเลขน้อยที่สุดก็คือถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะคะเราต้องมั่นใจตัวเองค่ะมั่นใจตัวเองแต่ที่สาวดำเอาลงให้ไปนั้น อ่าเพราะว่าพ่อพ่อปู่ศรีสุโธท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ปิดกั้นนะคะท่านไม่ได้บอกว่าเอาแต่เลขท่าน งวดนี้ท่านไม่ได้พูดนะคะ จ้ะสาวดำก็เอาลงให้นะคะมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไปค่ะมันก็มีเข้ามีถูกมีผิด ทุกที่ทุกช่องทุกพ่อปู่แม่ย่าทุก ทุกอ่าทุกหลวงปู่หลวงพ่อเหมือนกันหมดละค่ะ เพราะฉะนั้นสติของเรานี่เป็นที่ตั้งสติของเรานี่คือตัวยืน นะคะเงินในกระเป๋าเราเราจะซื้อน้อยซื้อมากอยู่ที่ตัวของเราไม่มีใครบังคับให้เราต้องซื้อมากให้เราต้องซื้อน้อยให้เราต้องซื้อเยอะ ให้เราซื้อหลายตัวไม่มีใครบังคับใจของเราเท่านั้นเราดูได้ค่ะดูได้ทุกช่องเราชอบได้ชอบได้จะชอบหมดทุกตัวก็ได้แต่ที่เราจะซื้อน่ะก็ให้รู้ ว่า ซื้อแล้วถ้าถูกแล้วมีกำไรไหมไม่ใช่ซื้อเป็นหางว่าวพอเวลาถูกมาก็ถูกแบบขาดทุนใช่ไหมคะ ค่ะบุญกุศลเราก็ทำกันทุกคนแล้วค่ะไม่มีใครที่จะไม่ทำบุญนะคะทำบุญทุกคนค่ะแต่บุญกุศลนั้น ก็เป็นไปตาม วาระนะคะเพราะคนเราเกิดมานั้นแน่นอนค่ะคือทำทั้งบุญทำทั้งบาป <coughs> ขอโทษจ้ะทำทั้งบุญทำทำทำทั้งบาป แน่นอนอยู่แล้วไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเกิดมาแล้วทำบุญ ทำบุญตลอดทำบุญจนถึงวันที่เราดับขันไปก็ตามวันที่เราสิ้นใจไปก็ตามแต่ก็ต้องมีบาปติดตัวอยู่วันยังค่ำเพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าเราทำสิ่งไหนที่มันบาปเพราะบางครั้งเราก็บาปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการบางครั้งเราก็บาปแบบเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราทำลงไปนั้นน่ะมันบาป เพราะฉะนั้นบาปกับบุญทุกคนมีติดตัวทุกคนค่ะมีติดตัวทุกคนแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้น ชีวิตของคนเราเพราะฉะนั้นโชคชะตาก็จะมีช่วงบุญบารมีช่วงโชคที่เรา ถูกหวยทำมาหากินสะดวกคล่องแคล่วไปที่ไหนคนรักนับถือเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ช่วงของบุญนั้นบารมีของบุญนั้นมาตอบสนองเรา แล้วก็มีอีกช่วงจะต้องมีช่วงที่บุญบุญที่เราทำช่วงนั้นจุดนั้น อ่าหมดวาระกรรมชั่วก็จะมามามาแทนที่ จำไว้นะคะที่สาวดำพูดนี่เป็นเรื่องจริงค่ะเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยว่าชีวิตคนเราเดี๋ยวดีเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอ่าเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนเดี๋ยวมีเงินเต็มกระเป๋าเดี๋ยวไม่มีเงินนั่นแหละค่ะก็คือตัวบุญกับตัวบาปนั่นแหละค่ะเปรียบเสมือนคนนั่งเก้าอี้นะคะคนนั่งเก้าอี้ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ อ่ะเอาง่ายๆเลยสมมติว่าสาวดำนั่งเก้าอี้ นะคะ นั่งเก้าอี้นี่คือคือ อ่าบุญที่ที่สาวดำทำเนี่ย มาตอบสนองถึงวาระนั้นทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะ ก็ดีไปหมดพอถึงวาระกรรม เราทำบาปทำชั่วทำไม่ดี มันมีอยู่แน่นอนค่ะไม่ว่าใครทั้งนั้นนะคะอ่าก็จะเปรียบเสมือนคนนั่งเก้าอี้นะคะถ้าสาวดำไม่ลุกไป คนอื่นก็มานั่งเก้าอี้ตัวนั้นไม่ได้ นี่เปรียบเทียบนะคะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจแต่บางท่านถ้าฟังสาวดำพูดแล้วเปรียบเทียบให้ฟังแล้วน่าจะเข้าใจทุกคนค่ะเปรียบเสมือนเก้าอี้ที่มีคนนั่งค่ะ ถ้าคนนั้นไม่ลุกไปคนอื่นก็ไปนั่งไม่ได้ก็เหมือนกันกับบุญที่เวลาตอบสนองเราอยู่นะคะเวลาบุญตอบสนองเราอยู่ไปขายของก็หมดทุกวันนะคะอ่า หมดทุกวันขายเสื้อผ้าขายกับข้าวกับน้ำไปขายปูขายปลาขายลอตเตอรี่ขายหมดก่อนเขาเลยนั่นก็คือเวลาบุญกุศลที่เราสร้างมาตอบสนองเรา ทีนี้พอวาระบุญหมดไป บาปบาปที่เราสร้างไว้ก็มาแทนที่ มีบาปทุกคนค่ะแล้วก็มีมีบุญทุกคนนะคะที่สาวดำพูดอย่างนี้อยากจะเตือนสติทุกท่านเวลาซื้อ เวลาจะซื้อหวยเวลาจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอย่าไปทุ่มเทเยอะอย่าไปซื้อเยอะ นะคะซื้อซื้อแล้วให้กำหนด ซื้อแล้วให้รู้ด้วยว่าถ้าถูกได้กำไรไหม แล้วถ้าไม่ถูกเออเราหมดแค่นี้โอเคไม่เป็นไร อย่างเงี้ยนะคะหมายความว่านะ นะคะสาวดำก็เลย พูดให้ท่านได้ฟังนะคะ เพราะหลายๆท่านใกล้ๆหวยจะออกแล้วก็ ไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อหวยนี่ก็มีเยอะไม่ใช่น้อยนะคะ ค่ะเลขที่สวนธรรมนะคะเลขพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ ศูนย์แปดเจ็ดเลขล่างศูนย์หก หกกับศูนย์ตัวเดียวกันก็ศูนย์หกศูนย์เก้านั่นแหละค่ะแล้วเลขน้องเพ้นศูนย์สองเจ็ดนะคะเลขสาวดำฝันว่าออกศูนย์หกเจ็ดแม้แต่สาวดำฝันว่าออกศูนย์หกเจ็ดนี่ก็ก็ซื้อไม่ได้ค่ะนะคะได้ลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง แล้วก็ตัวกลับอีกใบหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะเลขเลขพ่อปู่ก็ได้อย่างละใบละใบนะคะ อ่าแล้วก็เลขเอ่อ เลขเอ่อเทพองค์เทพที่ที่มาที่ปู่สามแปดแปดนิมิตฝันน่ะนะคะได้แปดเออได้ศูนย์แปดห้าแล้วก็เลขล่างสามเจ็ด นะคะแล้วเลขเอ่อปู่เกี้ยงที่เขียนให้น้องเพนเพนเป็นเอ้ยเขียนให้น้องหนามเตยเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ สองศูนย์หกเจ็ดหกเก้านะคะแล้วก็เลขพ่อปู่ พญาปุริศาสตร์นะคะเลขของท่านก็คือ ศูนย์เจ็ดหกเลขล่าง เก้าศูนย์นะคะ มีแค่นี้นะคะเลขแล้วก็แล้วก็จะมีเลขอ่าเลขของแม่ย่าย่าตะเคียนนะคะแม่ย่าตะเคียนที่อยู่บนบ้านนะคะ ท่านไปบอกกับพ่อปู่สามแปดแปดนะคะก็คือศูนย์ศูนย์สามเจ็ดเลขล่าง เลขล่างอะไรแล้วเราลืมไปแล้ว เลขล่างศูนย์สองหรือเปล่านะคะ มีแค่นี้แหละนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ท่านคิดอะไรหวังอะไรขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ สาธุจ้า